มา EP 2นะคะ พี่จะมาทาหน้านะ เยลลี่ลูกตาเนี่ย เยลลี่ลูกโลกขอโทษด้วยนะคะ พอดีพี่จะยังไม่ได้ซื้อเนาะ คือจริงๆอ่ะ พี่ได้ทำไมรู้ว่าไปซื้อที่นั่นแล้ว แต่น้องพี่กินหมด เลยยังไม่ได้กินเนาะ เดี๋ยวมารีวิวทีหลังนะ ถ้าพี่ซื้อแล้วนะคะ น้องโบนัสกินหมด ใครรู้จักน้องโบนัสบ้าง ลูกพี่บอลนะคะ พี่บอลเป็นพี่แท้ๆนะ พี่บอลเป็นพี่แท้ๆของเราเด้อ คลอดจากท้องแม่เรานะคะ ตอนนี้อยู่บ้านเก่าค่ะ ทำงานรีสอร์ทนะคะ ยายอยู่คนเดียวค่ะ นะคะ ยายอยู่คนเดียวเนาะ ก็ห้ามข้ามจังหวัดแหละเนาะ ห้ามข้ามจังหวัดอะ